สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เอาบรรยากาศสวยๆยามมื้อแลง เวลาหกโมงกว่าสิทุ่มหนึ่งแล้วล่ะ อากาศดีดีย่างขึ้นมายอดเขา ตรงข้ามบ้านเนี่ย มาเอาวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ไปฝากพี่น้องย่างออกกำลังกายพร้อมได้วิวสวยๆ สวยงาม สบายหูสบายตา อากาศดียามมื้อแลงบ่แออัด คนบ่คนบ่มาเดินเขายามมื้อแลงอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะพี่น้องย่างขึ้นมาผู้เดียวพู้นเขาลูกนั่นที่เหลียวเห็นยอดอยู่นั่นเมื่อวันอาทิตย์ก็ไปย่างแล้ว ไปย่างมาแล้ว ขึ้นไปฮอดยอดเขาเลย เหลือแต่เขาลูกพู้นอยู่ไกลๆพู้นล่ะพี่น้องบ่ทันได้ไปก็สิค่อยไปอาทิตย์ละหม้องสองหม้องไปไปเดินป่าเดินเขา ได้บรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่น้อง จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายมาฝากอีก